สวัสดีฮะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง buff ของพลองแมลงนะครับ ไปกันเลยฮะ นะครับ ก็อาวุธชนิดนี้นะฮะ จะมีแมลงติดอยู่ที่มือด้านขวาของตัวละครนะครับ กดปล่อยแมลงออกไปนะฮะ ไปชนที่ตัว monster เนี่ย ก็จะเป็นการโจมตีด้วยนะครับ พร้อมกับเป็นการเก็บ buff กลับมาด้วยนะฮะ buff ของแมลงตัวพวกนี้นะฮะ ก็จะมีอยู่4สีนะครับ ก็คือสีแดง สีขาว สีส้ม แล้วก็สีเขียวนะฮะ ที่ได้ buff เนี่ยจะมี3สีแรกนะฮะ ก็คือ แดงขาวส้มนะฮะ ส่วนสีเขียวนะเราจะได้เป็นการ heal นะครับ ก็ได้เลือดขึ้นมา นิดนึงนะฮะ นะครับ ส่วนเก็บยังไงเนี่ยก็ คงไม่ต้องบอกนะฮะ ผมว่าทุกคนน่าจะเก็บกันได้นะฮะ แต่จะมาบอกปัญหาที่เกิดขึ้นนิดหน่อยนะครับ ตรงที่ buff แต่ละสีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ส่วนเดียวกันทุกตัวนะครับ ก็คือสีแดงเนี่ยไม่ได้อยู่ส่วนหัวทุกตัวนะฮะ ก็จะมีบางตัวที่เซอร์ไพรส์เรานะครับแม่สีแดงเก็บตรงไหนเนี่ยดูเก็บยากเหลือเกินนะฮะไม่รู้จะยิงไปส่วนไหนนะครับ ก็วิธีดูนะฮะก็เข้าเว็บคิรานิโกะมาเลยนะครับ เลื่อนมาที่ตาราง Body Part นะฮะ ตาราง Body Part ก็จะประกอบไปด้วย Body Part นะฮะ Stacker นะฮะแล้วก็เป็นนะครับสุดท้ายก็เป็น Extract นะฮะ ก็จะบอกไว้หมดเลยนะครับว่าตัวนี้มีสีอะไรบ้างนะบางตัวก็ไม่มีสีเขียวให้นะครับ ก็จะมีพื้นฐานนะครับ ขาวแดงส้มให้เรานะฮะ สำหรับตัวที่แหมยิงไปแล้วสีแดงมาอยู่ตรงไหนล่ะครับ ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะหาไม่เจอก็มาดูที่ตรงนี้ได้นะฮะ กันงงนะ เอาละครับ ต่อมาก็เป็นที่ผลของมันกันบ้างนะฮะก็เดี๋ยวจะไล่ไปทีละสีเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มด้วยสีแดงก่อนเลยนะฮะก็ควรจะเป็นสีแรกที่พวกเราน่าจะเก็บได้ก่อนนะฮะมันจะทำให้เราเก่งขึ้นมากเลยนะครับ ผลของมันนะฮะก็คือทำให้ combo ของเราเนี่ยมีท่าที่มากขึ้นนะครับ มากขึ้นกว่าเดิมถึง2เท่าเลยนะฮะก็คือปกติสมมุติ เราตี combo ของเราเนี่ยออกไป10ฮิตใช่ไหมฮะจบ combo เราเก็บสีแดงเนี่ยก็จะกลายเป็น20ฮิตนะฮะอันนี้เปรียบเปรยนะฮะท่ามันจะเยอะขึ้นคูณ2ไปเลยนะฮะก็คือจะ รวมถึงท่าที่กระโดดตีด้วยนะ ปกติกระโดดตีติด2ฮิตจะกลายเป็น4ฮิตนะฮะท่าจะเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับผม ระยะเวลาของ buff นี้นะฮะจะอยู่ที่60วินาทีนะครับผม ก็ปกตินะฮะพอแมลงเนี่ยตอนยังไม่เก็บ buff สีแดงเนี่ยจะตี combo ออกไปได้แบบง่อยๆนะฮะเหมือนแบบโดนกักไว้นะฮะจะตีแล้วหยุดหยุดแล้วตีอะไรประมาณนี้ฮะเก็บสีแดงเนี่ยจะไหลลื่นนะครับก็คือถ้ามันครบนั่นเองนะ ผมคิดว่าถ้ามันโดนหักออกไปก่อนนะฮะ สำหรับอาวุธนี้นะฮะ ต่อมาก็เป็นสีขาวนะครับก็คือจะทำให้ตัวเราเนี่ยเร็วขึ้นนะฮะรวมทั้งกระโดดได้สูงขึ้นด้วยนะครับเร็วขึ้นหมายความว่าไงฮะก็คือเดินได้เร็วขึ้นนะฮะแล้วก็ออกท่าได้เร็วขึ้นนะฮะ ปั่น combo ได้เร็วกว่าเดิมนะครับ buff นี้นะฮะ มีระยะเวลาอยู่ที่90วินาทีนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือเร็วขึ้นกระโดดสูงขึ้นเท่านั้นแหละฮะ สุดท้ายฮะสีส้มนะครับผมก็คือ กันล้มนะฮะ ได้ skill knockback protection นะฮะ กันล้มนี่ก็คือกันล้มเฉพาะตอนเราออกท่าเท่านั้นนะครับ ก็คือออกท่าคืออะไรก็คือเวลาเราเข้าไปตีกับเพื่อนเนี่ย จะโดนเพื่อนเกี่ยวแล้วเราไม่ล้มนะฮะก็คือเวลาเล่นกับพวกดาบยาวเนี่ยนะฮะเข้าไปบูได้เลยนะเข้าไปมั่วเขาได้เลยนะจะไม่โดนเขาเกี่ยวล้มแน่นอนนะครับแต่เราต้องออกท่าอยู่ด้วยนะ ไปยืนเฉยๆแล้วเก็บ buff นี้มาแล้วเนี่ยก็ ไม่เกิดผลขึ้นมานะครับ ระยะเวลาของมันอยู่ที่ 45 วินะฮะน้อยที่สุดเลยนะครับอันนี้ นะฮะก็3สีจบไปแล้วนะฮะแต่ยังไม่หมดนะฮะมันยังมี buff แบบ double นะฮะแล้วก็เป็น buff แบบ triple ด้วยนะครับ ก็ไปที่ double คู่แรกกันก่อนเลยฮะเอาละฮะคู่แรกก็คือขาวแดงนะฮะ buff นี้จะทำให้ motion value ของเราเนี่ยบวกไปอีก 15% นะครับ ก็คือตีแรงขึ้น 15% นั่นแหละฮะพูดง่ายๆนะครับ คู่ต่อมานะฮะก็คือคู่หลังนะขาวส้มนะครับผม ก็จะทำให้ค่าป้องกันของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น 6% นะฮะ เราก็ได้ skill ที่สุดยอดมาคือ skill Rock Steady นะ Rock Steady เป็น skill ผสมนะฮะมี3 skill รวมกันนะฮะก็คือกันล้มนะอันนี้กันล้มแบบ ยืนอยู่เฉยๆก็กันได้นะครับ กับ skill กันเสียงเล็กนะก็คือแค่ earplug ธรรมดานะครับไม่ใช่ระดับ high grade นะฮะ แล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือกันลมเล็กนะกันลมระดับเล็กนะครับ นะ3 skill นี้ นะครับแจ่มเลยนะฮะ ส่วนระยะเวลาของ buff แบบ double นะฮะ ไม่มีกำหนดไว้นะครับก็อยู่ที่ว่าเราเติมแต่ละสีเข้าไประหว่างทางหรือเปล่านะครับถ้าเราเติมตลอดเนี่ยมันก็ double อยู่อย่างนั้นนะครับ ถ้าเราไม่เติมเนี่ย สีที่เหลือเวลาน้อยกว่าก็จะหมดไปก่อนนะครับ ก็จะเหลือ buff สีเดียวนะฮะก็หมดสถานะ double นะ ก็ไม่ยากฮะคุณก็เติมวนอยู่อย่างนั้นนะฮะ คู่เป็นคู่สีนะเติมวนไปเรื่อยๆมันก็จะไม่หมดนะฮะหรือรอให้มันหมดแล้วเติมก็ได้นะครับแค่นั้นเองนะฮะ สรุปเลยก็คือเวลาก็จนกว่าสีใดสีหนึ่งจะหมดนั่นแหละนะฮะ ต่อมาครับคือ buff ที่เทพที่สุดของพลองแมลงนะก็คือ Triple Up นะฮะคือเก็บ3สีพร้อมกันนั่นแหละนะครับพอมันเต็มก็กลายเป็น Triple นะฮะ ผลของมันก็คือ faster movement นะก็คือเร็วเข้าไปอีกนะ high jump นะโดดสูงอีกนะฮะ 20% motion value นะฮะก็คือเพิ่มไปอีกนะครับก็คือตีแรงที่สุดนะฮะในโหมด Triple Up นะฮะ เพิ่มไป 20% นี่เยอะนะครับต่อมาฮะบวก def เนี่ยอีก 8% นะฮะ ก็คือเพิ่มจาก 6 มา 8 นะครับ แล้วสุดท้ายก็คือได้ skill Rock Steady อีกนะครับ ครับส่วนระยะเวลาของ buff แบบ Triple นะฮะจะอยู่ที่ 60 วินะครับก็หมายความว่า พอเราได้สถานะแบบ Triple แล้วเนี่ยนะฮะ ทุก buff ของเราก็จะหมดเวลาพร้อมกันนะครับไม่เหมือนกับ double นะที่จะนับแยกกันนะครับสีใดสีหนึ่งหมดไปก่อนก็จะเหลืออีกสีหนึ่งไว้นะครับแต่อันเนี้ย ก็คือหายไปพร้อมกันเลยนะฮะ ก็จะเก็บเติมระหว่างทางไม่ได้นะครับไม่เหมือนกับ double นะที่เก็บเติมได้เรื่อยๆนะครับ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ buff พื้นฐานที่ทุกคนที่เล่นพลองแมลงเนี่ยจะได้ buff แบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะฮะไม่ว่าคุณจะใช้แมลงแบบไหนก็ตามนะฮะ ส่วนต่อมาเนี่ยนะฮะจะมาพูดถึง buff แมลงที่ผมเคยแนะนำให้ใช้ไป2ตัวนะฮะ 2ตัวก็ไม่ถูก 4 ตัวนะฮะ แต่เป็น 2 ประเภทนะฮะ ก็คือประเภท Balance นะครับ กับประเภท Speed นะครับ เดี๋ยวไปพูดกันเรื่อง Balance ก่อนเลยนะแมลงยอดฮิตนะให้ดูตารางด้านล่างนี่นะฮะ มันจะมี 2 อันนะ ก็คือ Kinsect Skill กับ Extract Skill นะครับ Insect Skill ของเขานะฮะ ก็คือ All Stat Up S นะครับ Stat Up S All เนี่ยมีอะไรบ้างนะ ก็คือบินเร็วระดับ S นะฮะ กัดแรงระดับ S นะครับ แล้วก็ระยะการบินเนี่ยก็ระดับ S นะฮะ ก็จะมี 3 อันนี้นะครับแมลงนะฮะ ต่อมาฝั่งคนนะฮะ Triple Up Plus นะฮะ ก็คือบวกเวลาให้กับ buff ของคนแบบ Triple เนี่ย ให้อีก 30 วินาทีนะฮะ ก็จาก 60 เป็น 90 นะฮะ ต่อมานะครับ Extract Space นะครับ ก็คือแมลงเนี่ยเขาจะมีแบ่ง 3 สายนะฮะ ก็คือโจมตีป้องกันแล้วก็ Affinity นะ ก็คือจะได้ทั้ง 3 อันนั้นเลยนะ แต่ได้น้อยนะ ก็คือโจมตี 10 ป้องกัน 10 Affinity 15% นะ ต่อมานะครับ Wide Range Up นะฮะ ก็คือแจก buff ทั้งหมดที่เราได้เนี่ย ให้เพื่อนได้ด้วยนะฮะ โคตรจะดีนะฮะ อันนี้ ครับ ต่อมาก็เป็นแมลงสาย speed นะฮะ ก็จริงในเกมนี้ก็แนะนำให้เล่นแค่ 2 สายนี้แหละครับ balance กับ speed นะฮะ ก็ Insect Skill นะครับ ได้ Speed Up L นะฮะ ก็คือแมลงสายนี้เนี่ยจะบินเร็วมากๆนะฮะ ทั้งไปทั้งกลับเนี่ยเร็วสุดๆนะฮะ ต่อมานะครับ เป็น debuff นะ เป็น power down นะ ก็คือจะกัดเบาลงนั่นเองนะฮะ แลกกับ speed ที่เร็วมากนะครับ แล้วก็อันที่ 3 นะฮะ ก็คือ movement up นะ ก็คือระยะการบินของเขาจะไปไกลนะ นอกจากเร็วแล้วก็ยังบินไปได้ไกลนะฮะ เอามาฝั่งคนกันบ้างนะฮะ Extract Skill นะครับ W นี่คือ buff สีขาวนะฮะ เมื่อเก็บ buff สีขาวเนี่ยจะได้ทันทีเลยนะครับ ค่า Affinity up L นะ บวกให้ 30% เลยนะครับผม เทปมานะฮะ buff นี้ ต่อมาฮะ Double Up Plus นะ Double Up Plus เนี่ยก็คือบวกให้กับคู่ขาวแดงนะ มันจะมี Double Up Plus Plus ที่จะบวกให้กับคู่ขาวส้มด้วยนะฮะ ส่วนตัวนี้เนี่ย speed สายนี้เนี่ยจะเป็น Double Up Plus นะ คือบวกให้กับความแรงกับความเร็วนั่นเองนะฮะ ส่วนบวกให้กับแล้วจะบวกยังไงนะ เพราะว่า buff แบบ double เนี่ยมันนับแยกกันนะฮะ ก็คือบวกให้กับ buff แรกที่เราเก็บมานั่นเองนะครับ ก็คือเก็บสีขาวมาก่อนก็จะบวกไปให้กับสีขาวนะ ก็คือมันไม่ได้บวกทั้งคู่นะ เพราะว่า buff แบบ double เนี่ยเขานับแยกกันนะฮะ ก็คือจะไปบวก 20 วิให้กับ buff แรกที่เราเก็บนั่นเองนะครับผม พูดง่ายๆคือบวกให้กับ buff ที่มันจะหมดก่อนนั่นแหละนะฮะ ครับ ส่วนแมลงสายนี้เนี่ยเขามี Extract Skill 3 skill นะ แต่ผมเนี่ยดันอัพไม่เต็มนะ แล้วก็ขี้เกียจหาของอัพแล้วนะฮะ ก็คืออีก skill ที่คุณจะได้เนี่ยก็คือ Effect List นะครับ มันก็คือ skill My Eye ของคนนั่นแหละนะฮะ เจ๋งไหมนะ ก็คือเก็บสีขาวปุ๊บเนี่ยได้ทั้ง Affinity 30% ได้ทั้ง skill My Eye ด้วยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะฮะ อัพไปไม่สุดจริงๆนะฮะ ของอัพไม่พอนะฮะ <laughs> ก็มีเท่านี้นะฮะ เรื่อง buff แมลงนะฮะ ของโค้ดเนี่ยครบถ้วนนะฮะ แต่ของแมลงเนี่ยผมจะพูดไปแค่ 2 ตัวนะ ก็คือ speed กับ balance นะฮะ คิดว่าพวกเราน่าก็น่าใช้กันอยู่แค่ 2 ตัวนี้เท่านั้นแหละนะครับ ก็ปูพื้นให้พวกเราก่อนนะครับสำหรับคนที่ขอคลิปแนะแนวการเล่นพลองแมลงนะ ก็อยากให้ดูคลิปนี้กันก่อนนะฮะ สั้นๆ ไม่ยาวมากนะฮะ ก็วันนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ